ก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านลุงวัฒนานะครับเขาก็ให้ถังแก๊สนะครับถังแก๊สเติมรถยนต์นะครับผมให้ผมมาทำ DIY ครับทำเป็นอะไรก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจัดให้ครับผม <laughs> อันนี้ผมก็มาทำการล้างครับผมก็จะล้างพวกคราบน้ำมันคราบอะไรออกให้หมดเลยนะฮะเราก็ล้างตรงภายนอกครับผมขัดน้ำมันให้หมดครับเพราะว่าเดี๋ยวจะพ่นสีแล้วไม่ติดไม่สวยครับแต่ว่าพอเราพ่นเสร็จแล้วมันก็จะมีพวกสติกเกอร์กาวอะไรเงี้ยผมก็จะใช้น้ำมันสนนะครับใช้กับแปรงนะครับขันออกครับเป็นแปรงฝอยครับเป็นแปรงฝอยขัดออกครับแบบนี้ เพื่อให้ชิ้นงานนะครับออกมาได้สวยงามครับตอนพ่นสีจะได้แบบว่า ไม่มีคราบไม่มีอะไรนะครับผมอันนี้เราก็จะขยับไปก่อนนะครับนี่เราก็จะมาเตรียมตัดเหล็กครับเราก็ต้องวัดขนาดก่อนนะครับผมจากตัวถังของเรานี่เองครับเราก็จะทำเก้าอี้ถังแก๊สนั่งพิงอะไรประมาณนี้ครับตามสไตล์อินกับวินเทจเลยครับผม <laughs> พอเราตัดเหล็กเสร็จแล้วนะครับเราก็จะพับในลักษณะแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปทำการเชื่อมแท็กนะครับผมเราก็จะมาทำการเชื่อมครับเชื่อมประกอบครับเนี่ยเชื่อมประกอบแบบนี้เลยครับผมเราก็แท็กตามมุมตามอะไรไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินเต็มอีกทีนะครับผม ลักษณะเราก็ต้องดามกลางด้วยครับก็จะตัดเหล็กแบบนี้ครับแล้วก็พับเชื่อมแบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยต่อมาครับเดี๋ยวเราทำการเชื่อมติดครับเราก็ต้องมาพิงหลังแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะจับพิงหลังแบบนี้เลยแล้วก็ทำการเชื่อมแท็กนะครับผมประมาณนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นระบบ การแท็กครับการแท็กนะครับผมก็ปรับไฟตามที่เขาคำนวณให้เลยนะครับมันก็ไม่มีการทะลุเลยครับเพราะว่าไฟกับ กระแสที่เราใช้ครับมัน smooth กันมากเลยครับความหนาอะไรครับมันลงตัวหมดเลยนะครับอันนี้เราก็จะทำการเชื่อมประกอบครับเชื่อมประกอบตัวกับตัวโครงถังของเรานี่เองนะครับผมเราก็จะเชื่อมจากด้านล่างนะครับแต่ว่าก่อนที่เราเชื่อมเราก็ต้องเจียผิวสีที่มันหนาๆออกก่อนนะครับนี้เราก็ทำการเชื่อมตัวรับแรง4จุดเลยนะครับผมใช้ตู้เชื่อมของแบรนด์พังคินของเราเนี่ยเองแหละครับผมก็ถือว่าโอเคเชื่อมดีมากเลยฮะมันก็จะมีสีติดอยู่ที่ตัวถังขนาดมีสีติดที่ตัวถังยังเชื่อมขนาดนี้เลยครับผม <laughs> นี่เราก็เชื่อมไล่ไปเลยครับเลื่อมไล่รอบตัวไปเลย4จุดครับจุดรับแรง4จุดครับประมาณนี้เลยครับผมก็สามารถที่จะรับแรงสบายๆเลยครับสังเกตครับว่าตัวด้านบนครับมันจะสูงไปครับผมก็จะตัดออกครับตัด2ฝั่งให้เท่ากันครับแล้วก็ย่อขนาดลงมาหน่อยครับผมมันจะดูสูงเกินไปครับสูงเกินไปแล้วก็ไม่สวยด้วยครับตรงนี้ผมก็ต้องหาระดับหาอะไรให้ดีนะครับผมก็จะทำการเชื่อมแท็กนะฮะพอได้ระดับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับผมก็จะเสริมตัวด้านล่างนะครับผมเห็นสังเกตเห็นเหล็กไหมครับเหล็กที่ผมตัดวางไว้ครับผมผมก็จะมาเสริมแบบนี้ครับเพื่อที่เราจะทำการยิงสกรูยิงน็อตได้สบายนะครับผม เดี๋ยวทำการเชื่อมแท็กไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมเต็มอีกทีนะครับผมแบบนี้เลยเชื่อมไว้ก่อนครับ ต่อมานะครับจากที่ผมทำการเชื่อมเต็มเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาเจียพวกรอยเชื่อมครับที่มันนูนออกมาครับผมเพื่อให้เรียบเนียนสวยงามนะครับลักษณะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมที่ผมทำการเจียเสร็จแล้วนะครับผมก็มาทำการทำสีครับผมจะทำเป็นสีดำด้านนะครับผมพ่นทั้งตัวโครงสร้างเลยนะครับผมตัวถังแล้วก็ตัวโครงสร้างเลยนะฮะอันนี้ก็จะพ่นสีดำด้านครับพอพ่นเสร็จแล้วนะครับลักษณะงานก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการประกอบไม้กันต่อเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับการประกอบไม้ของเราจะประกอบแบบไหนรูปทรงไหนนะครับมาดูกันเลยนะครับผม
ต่อมาครับหลังจากที่
ต่อมานะครับ ต่อมาผมก็จะมาทำการตัดไม้ครับ ตัดไม้นะครับ ส่วนที่ยาวนะครับ ผมก็จะนำไปทำพื้นนะครับ ส่วนที่ด้านสั้นด้านบนครับ ผมก็จะนำไปทำเป็นตัวพิงหลังนะครับผมนี้เราก็ทำการขัดเพื่อให้ชิ้นงานตัวไม้ครับเรียบเนียนสวยงามครับ เพราะว่าไม้มันทำการใสมานะครับผม ผมก็ต้องมาใช้กระดาษทรายนะครับลูบให้ผิวนะผิวมันเนียนนะครับผมเรียบเนียนสวยงามนะครับผมก็จะขัดประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำทาสีน้ำมันกันต่อเลยนะครับผม จะทาในลักษณะแบบรูปแบบประมาณนี้เลยนะฮะ พอเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาทาตัวนั่งพื้นนะครับ เพราะว่าตัวพื้นจะมีตัวอื่นรวมด้วยก็จะดูเยอะๆหน่อยจริงๆแล้วมีไม่กี่แผ่นนะครับผม พอสีแห้งแล้วครับ เราก็มาทำการประกอบครับ ประกอบตัวพื้นก่อนเลยนะครับ ผมก็จะยิงสกรู หัวท้ายก่อนครับผมจะยิงหัวท้ายไว้ก่อน เพื่อให้ชิ้นงานง่ายขึ้นนะครับผมก็จะยิงไปแบบนี้ประมาณ3แผ่นครับ3แผ่นก็มีท้ายหัวกลางครับ <laughs> 3แผ่นแบบนี้เลย สังเกตนะครับว่าไม้จะมีบิดนะครับ เราก็ต้องยิงหัวท้ายก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยดึงไปเรื่อยๆครับ ดึงหัวดึงท้ายดึงกลางชิ้นงานมันก็จะสวยเองนะครับผม แล้วก็จะได้เองฮะประมาณนี้เลย ผมก็จะยิงแบบนี้เลย ชิ้นงานก็มาค่อยมายิงกลางอีกทีครับ ตอนท้ายครับ เสร็จแล้วก็จะได้ชิ้นงานประมาณนี้เลยครับ ต่อมาครับผมก็จะมาอุดหัวสองท้ายครับสองฝั่งครับ จะใช้เป็นตัวอุดขาเนี่ยแหละครับผม พออุดแล้วจะได้ลักษณะประมาณนี้ครับ ชิ้นงานก็จะไม่มีรูเว้าครับเรียบเรียนสวยงามครับ ต่อมาครับผมก็จะมายิงตัวพิงหลังครับ ผมก็จะเอามาวางเซตดูก่อนว่าเราใช้ประมาณกี่แผ่นแล้วก็จะแบ่งช่องว่างเท่าไหร่อะไรยังไงครับผมพอวางเสร็จแล้วผมก็ทำการยิงแล้วผมยิงครับ ยิง2ตัวก่อนครับผมยิง2ตัวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมายิงเก็บอีกทีทีหลังครับ ก็จะยิงไล่แบบนี้ไปครับ ไล่แบบนี้ไปทั้งหมด5แผ่นครับเอ้ย6แผ่นดีกว่าไม่ใช่5แผ่นครับ <laughs> นับผิดครับผมยิงไปเลย แล้วก็ดูช่องแก็บช่องไฟให้ดีครับงานแบบนี้ก็ใช้สายตากะเอานะครับผมไม่ต้องมานั่งวัดอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็ต้องดูให้ชิ้นงานนะครับ มันช่องไฟใกล้ๆกันนะครับผมอย่าให้มันเพี้ยนผิดจนเกินไปนะครับผม ประมาณนี้เลยครับผมมาถึงแผ่นสุดท้ายนะครับ แผ่นสุดท้ายแล้วก็ยิงหัวท้ายครับ ยิงหัวท้ายล่างไว้ก่อนครับ แล้วก็จะมายิงเก็บอีกทีครับ ต่อมาครับเราก็จะมายิงเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไปจนเสร็จเลยนะครับผม ชิ้นงานมันก็ไม่เหมือนใครครับผมไม่ค่อยอยากทำตามใครเท่าไหร่ครับ มันหรือว่าไปเหมือนใครผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับว่า <laughs> ชิ้นงานชิ้นนี้อาจจะไม่เหมือนใคร แต่ว่าผมไม่ได้ดูแบบจากใครครับ ผมก็ลองคิดทำไปเรื่อยๆของผมเนี่ยแหละครับผม เสร็จแล้วนะครับ ชิ้นงานที่เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับผม เป็นตัวนั่งพิงหลังครับ แล้วก็มีพื้นนั่งครับ เป็นงานเก้าอี้ยาวๆครับ นั่งได้2คนแหละครับผม ชิ้นงานก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าชอบนะครับผมก็ฝากติดตามอินกับวินเทจไปหน่อยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ